สวัสดีสวัสดีว่าทุกคนเนาะวันนี้มาพบกับน้องอูมาพบกับซอนอูลองซานช่วงนี้เปิดคลิปมาก็จะเจอหน้าอูกับพ่อตลอดเด้อทุกคน เพราะว่าช่วงนี้พ่อมาบ้าน เหลือเวลาอีกสองสามมื้อพ่อกลับเรียนนะพ่อเนาะ
แม่น
มื้อนี้พ่อก็เลยสิพาอูไปล่องแจ้งเนาะอ่า ตามที่ทุกคนฮ้องขอมาโดนว่าน้องอู้พาไปเบิ่งอ่าเมืองล่องแจ้งแน่สินะก็บ่เคยไปจักเทื่อเนาะนี่ก็เป็นครั้งแรกที่จะไปไปกับพ่อ พ่อเคยไปบ่
โอ้ยเคยไปก็หลายสิบปีแล้ว
หลายสิบปีแล้วแม่นบอกอ่า นี่อู้ก็สิไปกับพ่อนะทุกคน เมืองล่องแจ้งก็เป็นเมืองหนึ่งที่อยู่ในแขวงไชสมบูรณ์เนาะ เป็นเมืองที่ค่อนข้างแบบว่า อ่าบ่ค่อยมีคนเข้ามาเนาะบ่ค่อยมีนักท่องเที่ยวอีหยังไปเที่ยวเนาะ แต่ก็ว่ามีบางกลุ่มอยู่ที่เห็นไปเที่ยวเนาะ เพราะว่าน้องอู้ก็ได้ติดตามช่อง YouTube ที่เพิ่นไปถ่ายทำหรือว่าไปถ่ายเอาเมืองล่องแจ้งให้เบิ่ง มันเป็นเมืองที่ค่อนข้างว่า อ่า แต่ก่อนมันเคยเป็นสนามรบเนาะทุกคน เคยอ่ามีสงครามเป็นสนามรบแล้วก็มีอ่าอีหยังก็พอเขาเจ้าเอิ้นว่าอันใดก็เป็นบ่อนที่อ่าเขาเจ้าเฮ็ดสงครามแล้วมีอันอีหยังว่าอู้จื่อบ่ได้
ฐานทัพ
ฐานทัพเออ
ฐานทัพของของทหารชนเผ่าม้ง
เออฐานทัพของทหารชนเผ่ามงโดยมีอ่านายพลวังปาวเป็นหัวหน้านำพานะพ่อเนาะ
แม่นละ
เออแล้วอ่าแต่ว่าเดี๋ยวนี้อ่าสภาพเส้นทางการไปอันเดอร์ได้สอบถามคนที่เพิ่นเคยไปเนาะเพิ่นก็ว่าเออมันก็ไปอ่าง่ายอยู่แต่ว่ามันก็มีหนทางที่บางบ่อนมันยากแต่ว่ารถพ่อก็น่าจะไปได้เพิ่นว่าซั่นเราก็เลยสิพากันไปเนาะสถานที่ที่อู้จะพาทุกคนไปเบิ่งนี่ก็คือ จะเป็นเลาะภายในตัวเมืองเนาะแล้วก็สิพาทุกคนไปเบิ่งอ่ะเฮือนของนายพลบางปาว แต่ว่าเดี๋ยวนี้อู้ได้ยินมาว่าเฮือนหลังนั้นเพิ่นได้เอาเป็นอ่าบ่อนแหล่งท่องเที่ยวเนาะแหล่งท่องเที่ยวสักอย่างแหละแล้วก็เก็บรายรับเข้าเมืองประมาณนี้เนาะแล้วก็สิพาทุกคนไปเบิ่งสนามบินเก่าของอ่าเมืองล้องแจ้งเนาะว่าสิเป็นแนวเด้อเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันว่า เมืองล่องแจ้งนี่เป็นแนวใดพัฒนาไปถึงไสละอันเด้อไปเบิ่งนำกันเลยเนาะทุกคน ตอนนี้เราขี่รถมาได้ระยะหนึ่งแล้วเนาะทุกคน เส้นทางตัวนี้ฮะจะเป็นเส้นทางไปไซสมบูรณ์เนาะทุกคน แต่ว่าเราจะไม่ได้แวะไปทางไซสมบูรณ์เราจะแวะ มันจะมีเส้นทางตัวหนึ่งแวะทางไปล่องแจ้งและเส้นทางตัวหนึ่งจะไปไซสมบูรณ์เราจะไปแยกกันอยู่ทางนั้นคุณเนาะ มันจะไปแยกกันตรงระหว่างบ้านน้ำยอนเนาะ บ้านน้ำยอนเป็นบ้านที่อ่าของแม่ป้าน้องอู้ที่น้องอู้เคยไปท่ายตอนนั้นเนาะ อันนี้ตอนนี้เป็นเวลาจากโมงก่อนแปดโมงแปดโมงยังแปดนาทีเนาะเจ็ดโมงห้าสิบสองเส้นทางก็คือที่ทุกคนเห็นเนาะมันจะเป็นเส้นทางที่แคบ แล้วก็เลี้ยว อ่ะน้ำสารเลยเนาะพอเนาะ
อืม
ทุกคนเห็นจุดนั้นที่เป็นน้ำสารเนาะพอน้ำสารนี้ต้นกำเนิดมาจากทางเดียวพอ
เชียงขวาง
มาจากเชียงขวางพุ่นน่ะ มันเป็นน้ำห้วยน้อยๆไล่เข้าหากันแล้วเป็นน้ำใหญ่บ่พอ
แม่นล่ะ
เออ น้ำสารนี้มันมีต้นกำเนิดมาแต่เสียงขวางอีพอว่าเพราะว่าอ่าไซสมบูรณ์นี้มันติดกับเสียงขวางเลยทุกคน มันมาจากตีนภูเวียเนาะเหรอ
แม่น
น้ำน้ำนะมาจากตีนภูเวีย ทุกคนเส้นทางตัวนี้สมัยพ่ออ่าเฮ็ดทางแต่ก่อนเขาจะบุกเบิกแข่งไซสมบูรณ์อีพ่อตัดเส้นทางตัวนี้ไม่เนาะเหรอ
แม่นล่ะ
พ่อตัดหมดวันนี้
แม่นเบิดล่ะนี่
ป้อเก่งแท้เฮ้ย
สมัยขับรถจกรถโลรถดุด
เออพอขับรถจกรถดูรถโลรถดุดเป็นเนาะ ตอนนี้เขาเจ้าให้เงินเดือนพื้นฐานอีพอเดี๋ยว
สามล้านกีบ
สามล้านกีบประมาณบ่ฮอดหมื่นเนาะคันท่าเดี๋ยวนี้คันท่าตะกี้ก็ประมาณหมื่นนึงเนาะ
แม่น
เดี๋ยวนี้บ่ฮอดหมื่น และเหตุผลที่อีพ่อออกไปย้อนว่าเขาไปเฮียนต่อแล้วอีพ่อไปอัน อีพ่อไปอันเฮียนไปอันจ้างขับรถอยู่เวียงแบบนั้นเนาะ
แม่นล่ะ
<laughs> ตอนอู้ยังเฮียนอยู่บ้านนั้นพ่ออันขับรถตัดเส้นทางตัวนี้แล้วพออู้ไปเฮียนอยู่เวียงแล้วพอออกเวียกอยู่นี่แล้วไปรับจ้างขับรถให้บริษัทอยู่เวียงเพื่อส่งอู้เฮียน <laughs> แล้วก็ส่งอายเฮียนส่งน้องสายเฮียนตอนนี้ยังเหลือแต่น้องสายที่ยังเฮียนบ่จบ อีพ่อตัดไปฮอเสิร์ฟเหรอ
น้ำจ้า
น้ำจ้า น้ำจ้าไก่จากนี้บ่
ไก่
ไก่ เส้นทางเป็นเส้นทางแคบเส้นทางน้อย นี่นี่รถมารถมาเห็นไหมรถมาค่อยดิค่อยๆ ตอนนี้เป็นเวลาแปดโมงเช้านี่ทุกคน ห่างกับแปดโมงอันนี้หรอ นี่นี่เบิ่งเส้นทางให้ทุกคนมันเป้มันเทหมด แสดงว่ามองเดินเป็นภูแล้วตัดไปตัดไปมันเป็นทางไงบอก
แม่นล่ะ
อ๋อ
คอยจอดรถแล้วแหละ
นี่ทุกคนเข้า
ต้องนั่งทายหากลัว
เข้าเขตเมืองอนุวงศ์ละ
อ๋อ
บอกว่าพอค่อยๆค่อยๆเข้าไปก็ได้ ค่อยๆเข้าไปก็ได้ลูกเจ้ากับแวนลง
เบา
พอไปบ่ ตอนนี้ อู้กับพ่อมาฮอดอ่าเข้าสู่เมืองอนุวงศ์แล้วเนาะทุกคน อันนี้เป็นบ้านน้ำจาเนาะ อันนี้เป็นขัวน้ำจา เป็นหมู่บ้าน เหลืออีกประมาณ จักลักฮูอู้กับบ่แน่ใจอีกไก่เติบเนาะก่อนจะฮอดอ่า ลองแจงเนาะ นี่ เบิ่งบะเบิ่งน้ำวู้อันนี้เขาเอิ้นน้ำจาเนาะ เป็นหมู่บ้านหนึ่งเนาะทุกคน อันนี้เขาสู้เขตเมืองอนุวงศ์ละ ไป วันนี้เราพากันเดินทางต่อสู่เมืองล้องแจ้งเนาะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลา แปดโมงสี่สิบเจ็ดนาทีละ พากันออกมาได้ชั่วโมงปลายอะเนาะยังบ่ฮอด
อ๋อมาต่ำครัวนี่จนพี่เลย
พอมันคือมีน้ำแดงกับน้ำน้ำปนกันพอ
เอาน้ำห้วยมันไหลมาครบเนาะ
อ๋อ
น้ำห้วยมันใสกว่าแม่น้ำใหญ่เนาะ
น้ำจานี่โอ้ยไปไล่ซื้อน้ำมันนะน้ำสารนะพอ
จ้า
เออ
บ่ปองใส่น้ำเงิมสาม
โอ้
ปองใส่น้ำเงิมหนึ่งวะ
แม่น่ะ
สั่งแกงน้อยวะ
โอ้นี่อันนี้เป็นบ้านน้ำจา เป็นบ้านน้อยๆเนาะเนาะ อยู่ติดทางยางบ้านน้ำจา นี่ งานประชาชน ติดเส้นทางพอซ้ำเนื้อเป็นอันนี้แล้วพอ
มีอย่างอันนี้
ฮะ
อันนี้
มากกันเลยวะ มาคอว่ะ โอ้บังนอกวันเหตุทุกคนเห็นมากเลยลงก็ไม่พอ
สัมภาษณ์ถามมันก็
เออเออ
ถ่ายคลิปไปนำสัมภาษณ์ไปนำถาม
เห็นมากอีอย่างทุกคนเดี๋ยวลงไปก่อน ไป
ไปรถนะลุง
อีพ่อก็ไปนำไง
เออไปรถนะตายทับเนาะ
ไป นี่ทุกคนเขาเห็นมากอันนี้เขาเดี๋ยวเขามาถามก่อนว่าเม่นมากอีอย่างเนาะ เยอะยองอ่ะ อันนี้เม่นมากอันเดออันนี้น่ะ มากขากินได้ป่ะ บ่ได้เอาไปให้ยัง ไปให้ยาโอ้ อันนี้ตากแห้งสิว่ะ เอามาตากแห้งอย่างนี้ว่ะ อันนี้ อืมอันนี้อันนี้น่าจะเป็นมากดิบมัน อันนี้เป็นมากดิบมันแล้วอันนี้เป็น ตัวตากแห้ง โอ้
มากงั้นครับ
จักบ่ฮู้อันนี้มันมากอย่างเอ้ย เอาไปเฮ็ดยาเนี่ยเอาไปเฮ็ดอย่างนี้นะยาอย่างนี้ มากกันเด้อพอ
โอ้โหละ
เอาบ่ซื้อบ่
หมากอันนี้ เป็นหมากปรุงแต่งของอาหารจีน
แม่นบ่
เออ หมากอันนี้นะ
นี่นี่เพิ่นใส่การถนอมโดย
เออมันคล้ายแบบหมักแหนงนะ
แม่นล่ะ
แต่หากบ่แม่นหมักแหนง
นี่เพิ่นตากแห้ง
อืม
พอบ่อยากได้บ่กลับมาจังซื้อบ่
ชื่อไปหยัง
เอาซื้อไปเนาะเพื่อมันเป็นยา
เอออันนี้ปรุงแต่งอาหารของจีนอยู่แล้วอันนี้นะ
แม่นซะบ่
กินมันแต่งกินจะบ่ค่อยขาดตัวนี้
ป้าทุกคน เบิ่งหมู่บ้านนี้มีในขนาดเนาะ เบิ่งถังหน่อไม้ส้ม
มันคล้ายแบบหมักแหนง
ป้าเฮ็ดจังหน่อไม้ฮกนี่เนี่ยพอ
อืม
อืม อันนี้แม่นหมดได้นี่ถังหน่อไม้ส้มป้า
ถามบางคุณถามมันก็เจ้าว่าขายในใดเฮ็ดในใด
เออ
เออมันเกี่ยวของมันใส่หยังได้เด้
ป้า
Đi đâu tức là ai wa đi chả nè.
เบิ่งเด็กน้อยพากันแกะเอาแถวว่าเนาะ เดี๋ยว ถามแม่ตู้
มันติวถามที่แม่ผมบ่ฮู้ภาษาลาว
ผู้ใดเพิ่นรู้ภาษาลาว <laughs> แม่ตู้อันนี้มันมากอีหยังอันนี้น่ะ
นะ
อันนี้มันมากอันเด้อ
ไม่ทำบุหู
ไม่เท่าบ่ฮู้ภาษามงว่าได้ไหน
เออบุหูคน
ภาษามงว่าได้ไหน
สีเขา
จีคอ
เออ
อ๋อจีคอเอาไปเฮ็ดหยังกินนี่นะ
จ้าเขาซื้อไปอย่างลำบุหู
อ๋อขายขายโลเท่าใดน่ะ
อ่าเฮ็ดไรให้เหี่ยวอ่ะ
เฮ็ดยัง
โล
เฮ็ดแห้งโหเฮ็ดแห้งโลห้าพัน
เออห้าพัน
อ๋อ
อ๋อ
ต้น
แต่นี่นะโลโลละพัน
ต้นต้นต้นมันขึ้นแล้วใบมันเสียยาวหน่อยหนึ่งบ่เออมะคาโคม
เออเออ
มะค่าโคม
อืมมะคาโคมคนจีนเขาซื้อไปปรุงแต่งอาหารตัวนี้นะ
อ๋อโลห้าพันกีบเฮ็ดตากแห้งอะโลห้าพันกีบแต่ว่าไส้อันไส้ไฟตากแห้งบ่ได้ใช้แดดตากกันบ่
ใช้ไฟ
ใช้ไฟ
เด้เด้เด้ห้องอบเพิ่นน่ะนี่
อ๋อ
ดับไฟนี่
ฮะ
ห้องอบเพิ่นน่ะใช่
ดับไฟ
เออ
ครับห้องอบมันนี่
โอ้ยเจ้าเนอะ
เออ
<laughs> ไปพ่อ
ใช่ครับห้องอบ
อันนั้นเป็นนั่นเครื่องอบเพิ่นติเนาะพ่อเนาะ
แม่นละมะคาโคมผม
มะค่าโคม อืม บ้านเฮือนใคร
น้ำตาลนั่นเด้ เบียร์น้ำตาลแล้วก็มีนี่เตาอบเขาอันนี้ก็เตาอบเขา
โอ้นี่นี่นี่เพิ่นเฮ็ดแบบนี้ เพิ่นเฮ็ดแบบเตาอบแบบนี้
เตาอบมะคาโคม
เตาอบมะค่าโคม อ๋อเพิ่นอบแบบนี้อยู่ในนี่ ไฟซุ่มไฟเดี๋ยวนี้แล้วอบเดี๋ยวนี้เดี๋ยว
โอ้มีนกขวกเขียวอีก
อืมอันนี้เตันเนาะ
โอ้นกอันนี้เด้เขาซอกนี่เขาซอกซื้ออยู่เฟซนกขวกเออขาวนี่
ใส่ใส่ แก้วแก้วแก้ว
เห็นอยู่เฟซเขาจะถามซื้ออยู่
ตัวนก
นกขวกเออขาว
อืม พ่ออีพ่ออยากเห็นสำเนื้อนะอีพ่อเบิ่งแบบนี้เลย บ้านเฮือนเขาเจ้าเขาเจ้าสิตั้งแบบเนี้ยอยู่อยู่สำเนื้อนะ
โอ้มันบ่มีดินเพียง
ทุกคน อ่าอยู่สำเหนือบ้านน้องตุกนะลักษณะสิเป็นแบบนี้แหละ สิเป็นแบบการตั้งเฮือนนะเดี๋ยวสิแบบ ตั้งอยู่ขีมตะฟังแบบนี้เฮ็ดเสายาวๆนี่ขึ้นมาแล้วมองนี่เป็นตะฟังแบบนี้เพราะมันบ่มีดินแล้วก็จะเป็นแคมทางแบบนี้ ลักษณะแบบนี้เลย อันนี้เพิ่นเอิ้นบ้านบ้านน้ำจ้าเนาะหอเนาะ ไปเราเดินทางต่อไป ล่องแจ้งกันโอ้ยหูดับตับไหม <laughs> ตอนนี้มาฮอดสามแยกทงคูนแต่ว่ามาเบิ่งตลาดน้อยที่เพิ่นขายเครื่องเนาะ โอ้นอ อันนี้นอส้มไม่หกว่ะ โอ้อันนี้ส้มไม่หก
อ๋อขายขายได้หน่อนี่
อันนี้ไม่นอเฮีย
ฮะ
อู้นอหก
กองหนึ่งสิบพัน
กองหนึ่งสิบพันอันนี้ไม่นอไม่หกแม่นบ่
คันซื้อลายจะกองห้าพันก็ขายนี่เนาะ
สั่งกองไทย ขึ้นไหลมาสาว
อ๋อ ตัวนี้ เฮ้ ตัวเอียน
อืม
ป้าอันนี้เอียนผัวอันนี้นะ เอียนเอามาเตผัว
ขายได้ได้เอียดทงได้ได้
โลหนึ่งหกสิบ
โลหนึ่งหกสิบ
ทงหนึ่งหกสิบ
สองร้อยทุกคน นี่อันนี้ก็มีมัก
มีอ่างเนาะเอาไปเลี้ยงเลยเนาะ
เมน ไปก่ออ้างกับเมือเลี้ยงพอ อืม ป้า ห้ามาได้เทิงภูคุณอ่ะ โอ้ ป้า โอ้ย อ่าเส้นทาง ไอ้นอเฮียนอเฮียนี่ขายกองเขาเด้อ
กองสิบสาม
กองสิบพันสี่ร้อยบาท โอ้ มีมักแตง หลายเลยก็คือนออันนี้เนาะ นอไม่ส้ม อันนี้คันเราเอาเมือแล้วคือไปใส่ถังกินได้เลยมั้ง
ขายราคาเลยไม่นาน
อ๋อ ยาวไปคุณเนาะ อันนี้เป็นนอบุญ อันนี้เป็นมากอย่างอันนี้
หมักไฟ
อ๋อมักไฟไข่ถุงเท่าเด้อ
ห้าพัน
ถุงห้าพันฟ้ามักไฟป้า หน่วยใหญ่ดี ขากลับมาจังซื้อก่อน เพราะว่าตอนไปนี้ บ่ฮู้ว่าสิกลับมาตอนมื้อใด
ครับ โอ้
ขากลับก่อน
อันนี้ อันนี้เฮ็ดได้นี่เนี่ยนี่เอาเอามาขายอีกอันนี้ก็ได้
อันนี้นอกไม่พกว่ะพอ
โนไม่หก
เออ
อันนี้ขายเท่าไหร่นี่นะ
เงาเท่าไหร่
อันหนึ่งสองพัน
งะ สามพัน
เดี๋ยวเดี๋ยวขากลับมาก่อนขากลับมามาแวะเอา
ขากลับมา อ้าตัวนก
เอาอยู่ขาขากลับก่อน
พ่อ บ่ได้ซื้อเมื่อไว้
อ้อบ่มีตัวผู้บ่มีตัวแม่มีแต่ตัวเดียวหนึ่งเนาะ
ตัวเท่าไหร่นี่นะ
สองสิบห้า
สิบห้า
ตัวหนึ่งสิบห้าพัน
เอาไม่พอเดี๋ยวเขาเอา
หืม
ไปเอาตัวนี้แหละ
เออเอาตัวนี้ก็เอา
ไป
เอาเมื่อแล้วก็ อันไปซอกกุ้งมาใส่เห็ดกุ้งใส่
ขายยาวไปฮอดพุ่นเนาะจักโมงนี่ปิดนี่ ค่ำๆแล้วปิดบ่ อ๋อ
ไฟธรรมชาติปลอดสารพิษ
มี หมากไม้ทำมามีขิงมีข่ามีอะไรด้วยเนาะ
ธรรมชาติแล้วเขตนี้มักไฟมีปลูกดอกมี
อันนี้มีมักนัดแด่
ธรรมชาติ
อู้มักไฟอันนี้งามดีขนาดเนาะ หน่วยใหญ่ดีขนาด หอนทุกคน ตลาดแคมทางเป็นตลาดของชาวบ้านที่เอาเครื่องมาขายเนาะ อืม อันนี้จะเป็นทางเส้นทางไปไซสมบูรณ์กับไปล้องแจ้งนะทุกคน อืม อืม นี่ อ่าหลายขนาด เบื้องนอกไม่หก ความใหญ่
โอ้มันขาดมัน
เบื้องนอกไม่หกความใหญ่
มันแห้งโคตรขาเดียวจองแนวแก้ก่อน ยังอันนั้น
คนมาซื้อเครื่องอะเด้อเปิดทุกมือว่ะ จักมือจักโมงปิดบัดนี้ บ่
ตะเวนตกดินแล้วเนาะ
ห้าโมงหกโมงก็ขายไป
อ๋อห้าโมงหกโมงก็ขายไปเนาะบางเทื่อกลับมาสิมาแวะซื้อนอซื้ออันเด้อเพราะว่า ตอนไปนี่พรซื้อ นี่ มองมาหาปิดมาหา
ฮะ
นี่ทุกคนน้องอู้ซื้อนกนี่ยังมาพอ ในราคาน้องอู้ซื้อนกนี่ในราคาสิบห้าพันกีบเนาะเห็นมันบ่ทันตายแล้วแบบเขาจะเอาไปขายแล้วอีตนมันก็เลยซื้อมันมาแล้วชี้ป้อยมันเนาะ
นกเขากู
ขอป้อยเดี๋ยวพอ
นกเขาเคี้ยวเขาห้อง
ป้อยเดี๋ยวขอป้อยไปเลยวะ
เออเบอร์ปะนี่มันยังเจ็บอยู่นี่
มันเจ็บขาทุกคนนี่
เออมันเจ็บขาคันปล่อยไปบ่ได้เออมันไปละ
ไปแล
ไป้
ว
ไปเลยไปเลย
ไปแล้วพอ
เออยา
นี่ไปแล้ว
เออยามันเข้าป่ามันตัวมันดี
ไปเมื่อไปนี่เดินทางสู่ล่องแจ้ง อีตนมันเนาะซื้อมาในราคาสิบห้าพันก็ประมาณอ่าหก ห้าสิบปลายกว่าบาทนี่แหละ เอามาปล่อยมันซะ เห็นมันเขาเจ้ามัดมันดิ้นเดียวเดียวเดียวเอาฟ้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 าอัดประตูกัน เออ ไปทุกคนเจอกันที่ล่องแจ้งนะวันนี้
แยกไป น้ำโมกไปบ้านน้ำโมกไปไส้สมบูรณ์
นี่ทุกคน อันนี้เป็นเส้นทางที่จะไปไซสมบูรณ์เนาะแต่ว่าเฮาบ่ไปเฮาสิไปล่องแจงไปล่องแจงจะไปทางนี้พอ ไปล่องแจงอีกห้าสิบกิโลเนาะว้า พอเอออีกห้าสิบกิโลไปทางนี้ อันนี้จะเป็นทางไปไซสมบูรณ์แต่ว่าเฮาบ่ไปไซสมบูรณ์เนาะ เฮาสิไปล่องแจงเขาต้องมาทางนี้
อันนี้ขอบเขตขอบเขตบ่อแฮขุดคำของการผู้เบี้ย
อ๋ออันนี้เป็นขอบเขตของ